เฮ้ย จะทำอะไรน้องกันเนี่ย
น้องไม่ต้องกลัว อยู่เฉยๆ มันไม่เจ็บ
ใช่ อยู่นิ่งๆอะน้อง แล้วมันอะจะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
สวงสวรรค์บ้าเลยน้องบอกว่าไม่เอา ก็ยังจะมาบังคับกันอีก
ไม่ได้บังคับ เอาหน้า เดี๋ยวน้องอ่ะจะติดใจ
ใช่
ชิตะเปลี่ยนอันไหม
เจ๊แล้วถ้าเปลี่ยนอันอะมันจะฟินเหมือนกันเหรอ
ฟินทุกอัน
มันเปลี่ยนเลย ไม่เอาเจ๊อันนี้มันเล็กไป อันนี้มันก็ดูเหมือนอันแรกอะเจ๊
อืม งั้นต้องอันนี้เลยมาตรฐาน
มาตรฐานเหรอเจ๊
อืม แบบเนี้ยเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
งั้นจัดเลย อืม
เฮ้ย เจ๊ เจ๊อะเจ๊ เจ๊